ตะลึงแค่สิ่งนี้กำจัดหญ้าตายเรียบยันรากมดแมลงไม่มีเหลือ
กำจัดหญ้าตายเรียบยันราก สูตรนี้เห็นผลจริงค่ะทุกคน
ชีวิตนี้เพิ่งรู้สิ่งนี้ชัวร์ เตือนช่วงนี้อย่าปล่อยให้หญ้ารกเต็มบ้านเต็มสวน วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรกำจัดหญ้าให้ตายเรียบยันราก สูตรนี้แรงสุดจริงกำจัดหญ้าได้ทุกชนิด ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆค่ะแม่ตัดหญ้าไม่ไหวแล้วต้องเจอสูตรนี้ โอ้โหกำจัดหญ้าตายเรียบยันรากตัวจริง สูตรนี้ง่ายมากต้องลอง ยังเป็นสูตรปลอดสารพิษด้วยกำจัดหญ้าตายเรียบไม่ต้องรอนาน
สูตรนี้กำจัดหญ้าตายเรียบยันรากค่ะ แต่ต้นไม้ยังสวยแข็งแรงอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรกำจัดหญ้านะคะยาฆ่าหญ้าแบบปลอดภัยหญ้าหายเกลี้ยง ไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรใหม่ในการกำจัดหญ้าค่ะ สูตรนี้กำจัดหญ้าได้ทุกชนิด วัสดุอุปกรณ์ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าใบกว้างใบแคบหญ้าแห้วหมูหญ้าปากควายหญ้าแพรกหญ้าวัชพืชต่างๆต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะและอันดับต่อไปนะคะเกลือนะจ๊ะ1ถ้วยเลยนะคะเกลือเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะไม่ได้แต่กำจัดแต่หญ้านะคะสามารถกำจัดมดดำมดแดงมดคันไฟได้ด้วยและอันดับต่อไปเป็นน้ำมันพืชค่ะเขาจะไปเคลือบใบจะไปปิดปากใบหญ้าได้ดีมากๆ3สิ่งนี้รวมกันค่ะหญ้าตายเรียบไม่ต้องรอนาน สูตรนี้นะคะยังกำจัดเถาวัลย์ได้ด้วยนะคะสูตรนี้กำจัดหญ้าแรงสุดจริง สำหรับน้ำสะอาดนะคะ3ลิตรถึง5ลิตรเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วจ้าเรามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะ เตรียมน้ำสะอาดมาเลยโอ้ช่วงนี้ค่ะแม่ฝนตกดีดีหญ้านี่รกไปหมดเลยค่ะ เราก็เตรียมมาเลยนะคะเกลือค่ะ1ถ้วยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เกลือ1ถ้วยค่ะเราก็เทใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ หญ้านี่อย่าปล่อยให้รกเกินไปนะคะงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็เยอะค่ะอันตรายมากๆและสิ่งนี้นะคะน้ำส้มสายชูจ้ากำจัดหญ้าได้ทุกชนิดไม่ต้องรอนานค่ะสำหรับบ้านใครมีปลวกมีมดดำมดแดงมดคันไฟนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะต้องเจอน้ำส้มสายชูเลยนะคะเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ2แก้วนะคะ สูตรนี้แรงจัดจริงเพื่อนถามกันมาเยอะนะคะหญ้าในนาข้าวกำจัดได้ไหมคะแม่กำจัดได้นะคะอันดับต่อไปเป็นน้ำมันพืชค่ะปิดปากใบพืชได้ดีมากๆเทคนิคสำคัญของสูตรนี้นะคะเพื่อนๆต้องไปฉีดตอนแดดร้อนแดดจัดๆเลยนะคะ เราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ2ช้อนนะคะ
เทใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะแม่ขาแม่ขาหญ้าขึ้นอยู่ตามขอบถนน ตรงหน้าประตูตรงรั้วค่ะแม่ขาจะตัดหญ้าก็ไม่ได้ ติดรั้วติดกำแพงติดถนนอยู่ค่ะแม่หญ้าขึ้นมาตรงนั้น เราก็นำสูตรนี้นะคะ ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นไปฉีดพ่นได้เลย สูตรนี้ทำง่ายจริงทำเลยจ้าแม่ขาแม่ขาหญ้าที่บ้านหนูเยอะมากๆหญ้าที่สวนก็เยอะนะคะ สัดส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยค่ะแม่ก้อยก็เทใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน หญ้าหน้าบ้านเพิ่งตัดไปค่ะแม่โตอีกแล้วใช้สูตรนี้ ไปราดรถหรือฉีดพ่นได้เลยนะคะ และสำหรับเทคนิคในการกำจัดหญ้านะคะ ทุกคนคะแม่ก้อยมีเทคนิคคือ2สิ่งนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นถ้วยเก่าๆอย่างนี้นี่เนาะแล้วแม่ก้อยก็จะเจาะรูตรงกลางนะ เพื่อไปครอบตรงหัวที่ฉีดพ่นค่ะ คือถ้าเราครอบแก้วครอบชามแบบนี้นะ ตัวยานะ จะได้โดนแต่หญ้าไม่โดนผักนะคะ นี่แม่ก้อยก็ครอบไว้แบบนี้เลยทุกคน ฉีดพ่นหญ้าที่ขึ้นแปลงผักก็ได้ ฉีดเน้นเฉพาะหญ้านะคะ ไม่โดนผักเขาทำกันแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวครอบนี่สำคัญมากเพื่อนๆสามารถเน้นไปที่หญ้าได้เลย เนี่ยเขาก็จะเป็นละอองแบบนี้เลยทุกคน หญ้าที่ดื้อๆหญ้าที่กำจัดยากๆหญ้าที่แบบไม่ตายสักทีนะคะทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคนสำคัญอย่าลืมนะคะ ถ้าช่วงไหนฝนยังตกติดต่อกันนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปฉีดนะ นี่อย่างวันนี้นะคะ แดดร้อนแดดจัดฝนไม่ตกแล้วค่ะ แม่ก้อยก็มาเลงเตรียมฉีดตรงนี้แหละแนวเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็หน้าบ้านเลยทุกคนโอ้หญ้าขึ้นสูงอย่างนี้นะคะ ทุกคนต้องมาฉีดเลยค่ะ ทุกคนค่ะช่วงหน้าฝนนี่แม่ก้อยขอบอกตัดไม่ทันจริงๆหญ้ารกไวมากหญ้าโตเร็วมากค่ะ ทุกคนค่ะเห็นหญ้าที่ไหนเห็นหญ้าตรงไหนไม่ต้องกังวลเพื่อนๆนำสูตรนี้มาฉีดพ่นเลยค่ะ แม่ก้อยก็ฉีดไปเลยค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ แดดร้อนๆแดดจะจัด4 โมงเช้า5 โมงเช้าหรือตอนเที่ยงบ่าย 1บ่าย 2นะคะ จัดไปเลยค่ะทุกคนค่ะหรือสักบ่าย 3บ่าย 4นะนี่ก็แดดร้อนเหมือนกันนะคะ แบบโอ้โหร้อนแบบคนยังแสบเลยค่ะ เราก็นำสูตรนี้นะมาฉีดที่หญ้าเลยค่ะ หญ้าหวายหญ้าแห้วหมูเถาวัลย์ได้หมดหญ้าข้าวนกหญ้าปากควายหญ้าแพรกหญ้าดอกขาวหญ้าปลอดนา กำจัดหญ้าก็ได้กำจัดศัตรูพืชก็ได้ได้หมดเลย มีฝักบัวค่ะแม่ใช้ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นซอยทางเข้าบ้านค่ะทุกคนค่ะก็บริเวณรั้วหน้าบ้านค่ะทุกคนโอ้โห สูตรกำจัดหญ้าตายเรียบยันรากสูตรนี้เห็นผลจริงค่ะทุกคน แม่ก้อยจะมาราดรถซ้ำนะคะ อาทิตย์ละครั้งด้วยนะทุกคน เนี่ยวิธีนี้ก็จะทำให้หญ้านี่แบบตายแบบตายถึงรากเลยค่ะทุกคน หญ้าต้นเล็กต้นน้อยไม่ได้เกิดแล้วทำแบบนี้เลยนี่หญ้าตรงไหนนะคะหนาๆทึบๆนะคะ โอ้แม่ขาโอ้รวมกันอยู่เป็นทีมเลยหญ้าตรงนี้ สามารถมาราดรถแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แม่ก้อยก็มาสาดใส่อย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่ตรงนี้จะเป็นแนวหน้าบ้านค่ะแม่ก้อยก็มาฉีดพ่นเลยค่ะทุกคนฉีดพ่นสูตรกำจัดหญ้าให้ตายเรียบยันรากนี่ตัวช่วยสำคัญของเราเพื่อนๆสูตรนี้เข้มข้นแรงสุดจริงนะคะเน้นฉีดแต่หญ้านะคะ มีตัวครอบแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะฉีดแต่หญ้าไม่โดนผักนะคะ สูตรกำจัดหญ้าแบบปลอดภัยคนปลอดภัยหญ้าไม่เหลือจ้าโอ้โหทุกคนโอ้โหดูผลงานหญ้านี่ตายแห้งจริงๆค่ะทุกคน
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะ